ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นค่ะเมื่อในเป็นวันที่หกเดือนธันวาคมที่หกปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะในตอนในเดก็เตอ่อนปีปีน้องๆเฮาค่ะกว่าด้วยเงาลายก้นที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมืองไทยอีกนึงว่าหนังไหนค่ะ ปีๆน้องๆเฮาค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยเงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมืองไทยในวันมื้อในเดเลยว่ายังตึกหาวแห้งอยู่วันไหนค่ะนะเฮาค่ะมาถ่อมด้วยเงาลายในวันมื้อในค่ะ ในวันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในอยู่ที่ห้องการฝ่ายป้ายอยู่หลีเมืองไทยเลยออกมาปืนผ่าว่ามีคนที่จับเจอแมงเทียงค่ะเนาะในวันเหมือนในในที่มีอยู่สองเหงหกปากเจ็ดสิบเอ็ดก่อค่ะอันเลยลู่เสียงตายซ้ำมียี่สิบสามก่อว่าไหนค่ะอ๋อเมื่อเหลียวคนที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมืองตั้งที่ในเมืองไทยตั้งเสียงตั้งหมดที่มีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดก่อค่ะ ในนั่นค่ะนะอันเป็นหาวแห้งไว้พ่องย่ามมือเหลียวในนั้น มีอยู่หนึ่งเหงสองปากปลายเก้าก่อค่ะหนึ่งเหงสองปากปลายเก้าก่อว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อ เพราะว่าเฮาคามาต้วยในขณะปีนอค่ะ ก้นเล่นลู่เสียงย้อนเปว่าตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในก็ใครว่าในหลายๆวันมาในเฮาค่ะได้เลยหันมีหลายๆก่อค่ะนะเสียวแลเมื่อเหลียวในที่ในเมืองจึงไทยเนี่ยก็เย็นเป็นจึงเมืองที่อันมีก้นที่จับเจอแมงนำที่สุดหมายแปดสิบของโลกลมฟ้ายาวไหนค่ะโตตั้งโลกลมฟ้าค่ะเนาะก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นในเตมีอยู่สองปากเมืองปลายค่ะเนาะก้อยกะว่าเมืองไทยอยู่ไว้ที่เมืองที่แปดสิบในค่ะเนาะอันมีก้นที่จับนำในค่ะ เฮาค่ะเดออนพี่น้องเฮาค่ะกว่าด้วยค่ะเนาะข้าวเลยหาข้อมูลมาในเมื่อวันที่สี่ค่ะนะอ่าวันที่สี่เงาไล่ก้นที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่สี่นั่นไหนค่ะนะ พบทบหันก้นติดจับเจอแมงในสองเหงหกปากสามสิบเอ็ดค่ะหนึ่งวันหนึ่งวันค่ะนะอ่าทบหันสองเหงหกปากสามสิบเอ็ดค่ะปยก็ก้นรูดเสียงตายเมื่อวันที่สี่นั้นมีสามสิบเอ็ดก่อค่ะสามสิบเอ็ดก่อนะอ่ากำในเฮาค่ะมาด้วยวันที่ห้าเมื่อวันที่ห้านั่นตีในเมืองไทยโทรผันก้นที่จับเจอแมงในสองเหงแปดปากสิบเจ็ดค่ะสองเหงแปดปากสิบเจ็ดค่ะเมื่อวันที่ห้านั่นก้นอันเลยลู่เสียงตายย้อนเปว่าตั้งเป็นโควิด สิบเก้า มีสามสิบหกก่อค่ะนะอ่าวันที่ห้าวันเหลวสามสิบหกก่อค่ะก้นลู่เสียงตายค่ะนะ ลูกดีวันที่ห้ากำในเฮาค่ะมาด้วยวันที่หกเมื่อวันที่หกนั้นเมื่อไหนอะเนาะเมื่อไหนค่ะโทรผันก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นในเตมีอยู่สองเหงหกปากเจ็ดสิบเอ็ดค่ะเตเลยว่าเส้นสายไหมก้นที่จับในอ่ำย่อมโลกนั่นค่ะนะมันก็นำนำอยู่นำอยู่เฮ็ดไหนเฮ็ดไหนติ๊กติ๊กเฮ็ดไหนน่ะเนาะเมื่อในวันที่หกก็โทรผันก้นลู่เสียงตายย้อนเปว่าตั้งเป็นใน ยี่สิบสามก่อนะคะอ๋อยี่สิบสามก่อว่าจังหนังไหนค่ะก็เปิ้นนั้นแลเพราะว่ามาด้วยค่ะเนาะโฮมๆตั้งตั้งเสียงตั้งหมดค่ะก้นอันไหลลู่เสียง ตีในเมืองจึงไทยค่ะเนาะตั้งเสียงตั้งหมด ต่อตั้งแต่ตั้งเป็นแพปอกที่หนึ่งมาค่ะเนาะต่อพอถึงมือเลี้ยวเนี่ยจึงเฮาคาเตเลยหันว่ามีกว่าหนึ่งเฮงปลายยาวเนี่ยค่ะอ๋อ คณะเฮาคามาด้วยเส้นหมายแตดมันมีหนึ่งเหงสองปากสามสิบหกค่ะหนึ่ง สอง สาม หกว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อก้นรูดเสียงตายตั้งเสียงตั้งหมดค่ะนะอ๋อค่ะในก็เตเลยว่าเป็นเงาลายที่ในเมืองจึงไทยเนี่ยค่ะนะพี่พี่น้องๆเฮาค่ะอยู่เศร้าไว้ตีเลยตั้งเลยเซมว่าค่ะเนาะก็ฟังกันนำๆค่ะนะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยหมังปอกเหมือนทางมันเย็นๆไว้ค่ะเนาะนั้นก็ก้นบ่สนใจห้าอำนั้นก็ตั้งเป็นในมันแพ้มานำหนาวและไผก็บ่ให้สนใจมันยาวเลยหืออ่าเฮ็ดจังไหนนั่นค่ะเนาะก้อยกาเมื่อไกลในข้าว Hsai Mork Hom ก็ด้วยข่าวด้วยเงาเหี่ยวก็หันแม่นว่าโอ้เมื่อได้มีคนตายยี่สิบสามเนี่ยกำในซ้ำขึ้นมาซอกด้วยขึ้นแน่โอ้โหเพราะว่ามันด้วยเนี่ยเมื่อว่าเมื่อซึ่งก็ก้นที่อันเลยรู้เสียงในแน่มันก็มีอ่านโหสิบมันกูวันรุ่นในแน่กำนั้นแหละเอามาอบลาดไข่ในปันปีๆน้องๆเฮาในนั้นขนาดเนาะมือเหลียวตั้งเสียงตั้งหมดที่ในเมืองไทยในก้นรู้เสียงตายมี หนึ่งเหงสองปากสามสิบหกค่ะพี่น้องค่ะจ่องจ่องฟังแม่นค่ะเมื่อตั้งเป็นโควิด สิบเก้า แพร่ปอกำที่หนึ่งและตั้งปอกำที่สองนั้นก้นตีในเมืองไทยรู้เสียงตายย้อนเปิดโควิดในอำถึงปากค่ะนะอ๋อค่ะกำในมันมาเพแทงปอกำสามตั้งแต่เมื่อเลือนทนที่สี่มาค่ะเนาะเลือนทนที่สี่ที่ห้า ข้าวตั้งสองเลือนไปในค่ะนะเมื่อเหลียวก้นเลยรู้เสียงในเป็นกว่าหนึ่งเหงสองปากสามสิบหกว่าจังไหนค่ะ กำในเฮาค่ะเทออนพี่น้องค่ะกว่าด้วยเงาลายโลกค่ะเนาะเงาลายโลกเงาลายลมฟ้าอ่าพี่น้องค่ะด้วยค่ะนะที่หนึ่งในเนี่ยก็เป็น ยู เอส ค่ะเนาะ ยู เอส ในก้นติดจับเจอแมงตั้งเสียงตั้งหมดก็ได้มีอยู่ สามสิบสี่ล้านสองแสนสี่เหงสามปากเจ็ดสิบสี่ค่ะเนาะอันโฮบโทบหันก้นติดจับเจอแมงใหม่ในมี หนึ่งหมื่นหนึ่งเหงหกปากปลายสามในค่ะเนาะแต่เลยว่าที่ ยู เอส ในก้นติดจับเขาย่อมลงอ่ะนะและแต่เลยว่าย่อมลงให้นั่นค่ะเนาะ อ๋อค่ะ กำในเฮาค่ะมาด้วยแทงค่ะเนาะที่ที่สองเนี่ยก็ได้เป็นอินเดียค่ะเนาะที่สองเนี่ยเป็นอินเดียว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะ อินเดียเนี่ยก็ก้นติดจับเขาได้มียี่สิบแปดล้านยี่สิบแปดล้านค่ะเนาะยี่สิบแปดล้าน แปดแสนแปดเหงสามปากเจ็ดสิบสองค่ะอันที่จับใหม่เนี่ยมีอยู่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสี่เหงสามปากเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะนะอันไลลู่เสียงตายค่ะเนาะก็ได้มีอยู่ สามแสนสี่หมื่นหกเหงเจ็ดปากแปดสิบสี่ค่ะ ค่ะเนาะ กำในเฮาค่ะมาด้วยที่สามเนี่ยเป็นบราซิลค่ะที่สามเนี่ยเป็นบราซิลค่ะเนาะ ก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นเขาได้มีอยู่สิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดเหงสี่ปากเก้าห้าค่ะอันที่จับใหม่ในมีอยู่ หกหมื่นห้าเหงสี่ปากเจ็ดสิบเอ็ดค่ะเนาะโฮมก้นเลยลู่เสียงตายย้อนเปิดตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่บราซิลมี สี่แสนเจ็ดหมื่ สองเฮงเอาว่าใหม่ค่ะเนาะ สี่แสน สี่แสนเจ็ดหมื่นสองเฮงหกปากเก้าเก้าค่ะอันก้นรูเสียงตายใหม่ในก็ได้มีอยู่หนึ่งเฮงหกปากหกสิบเอ็ดค่ะเฮาค่ะปอกดด้วยที่อินเดียค่ะเนาะอินเดียเมื่อในในก้นรูเสียงตายเส้นหมายมันขึ้นมาสองเฮงหกปากแปดสิบสามนะคะอ๋อแต่เลยว่าลดย่อมาอินค่ะเนาะเมื่อพ้องนั้นในมีสามเฮงสี่เฮงและจะนั่นค่ะนะ ที่สี่ก็เป็นฝรั่งเศสค่ะเนาะฟรานซ์ค่ะ ที่ห้าก็เป็นตุรกีที่หกเป็นรัสเซียที่เจ็ดเป็น ยู เค ที่แปดเป็นอิตาลีที่เก้าเป็นอาร์เจนตินาที่สิบเป็นเยอรมนีว่าไหนเมื่อเลียวใน เนี่ยข้าว Hsai Mork Hom เตนเนพี่น้องค่ะติดไตในข่าวเตรียมค่ะเนาะไทยแลนด์เป็นแปดสิบค่ะเนาะเป็นที่แปดสิบนะคะ ค่ะ อ๋อค่ะในวันเมื่อในค่ะนะคนที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า มี หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสี่พันหกสิบเจ็ด ค่ะ อันที่จำเมื่อในเทียงก็สองเฮงหกพันเจ็ดสิบเอ็ดนั่นน่ะเนาะก้นหลุดเสียงตายหนึ่งเฮงสองพันสามสิบหก อันตายแทงเมื่อในมียี่สิบสามว่าจังหนังไหนค่ะ อ๋อค่ะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะถ่อมขาวถ่อมเงายาวเป็นจึงหือจึงหาพองค่ะ กำนั้นแลเพราะว่าเฮาคาเตกว่าตีไหลตั้งไหลกว่าในเกในกลางเปิ้นเนี่ยก็ฟังสติในลีเลือเซเปิ้นค่ะนะเพราะเหมือนเจิงว่าเฮาคากว่าต้องนอกมากกว่ากาดมาเนี่ยก็มาแนดซุกมือล้างมืออาบน้ำแปดกำเหลวค่ะเนาะเสื้อโคดีอันเฮาคานุ่งกว่าตั้งนอกมานั่นก็เอามาซักแปดกำเหลวเฮนะคะนะก็เพราะว่ากูมีเจิมแมงว่าสังว่าเจ้าแน่จอมมาให้นั่นค่ะนะเนาะกินปันอาหารเราตั้งกินอันมีพรหลีค่ะเนาะหรือเฮือปันให้เป้งป้อ ในค่ะนะยอก็ลุ่มลาด้วยถึงโตเจ้าเก่าป้อมลำลองนั้นในอย่าไปกว่าตั้งนอกในลีเลือเสเปิ้นในค่ะนะย้อนเปิ้ป้อมาด้วยเงาลายมันใน เหมือนทางตีลีตีลีมาไหน ก้นลูตายว่าก้นติดจับว่าในตื้อคืนอยู่ติ๊กๆค่ะเนาะค่ะนี่ก็เป็นปอดอ่อนตอนนึงที่อันดีแม่ใจข้อมูลอันในค่ะ Hsai Mork Hom เลยปึงอีเงามาดีศูนย์โควิดในค่ะเนาะเมืองไทยในค่ะเนาะที่อันเลยเต็มต่างไว้นะคะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะย้อนให้กูก็อยู่เลยกินหวานและหลอดเพกเขียนตั้งเป็นโควิดกันใส่กำค่ะเนาะไม่ส่งค่ะ